ขอเพิ่มอีกประเด็นเดียว
ครับ
นอกจากนั้นไอ้สินสอดทองมั่น
ครับ
นะครับทั้งสองสีก็บอกว่าเฮ้ยเจ้าสาวเสนอมากูรับได้หมด
อืม
เจ้าบ่าวสีแดงโอ้ยเอาทองไปอีก2ก้อน
เกทับ
ปรากฏ2ก้อนนั้นเก๊ เก๊อีกต่างหาก
ข้อไหนเกบ้างฮะ
หนึ่งนะครับเรื่องรัฐธรรมนูญปี 40 เนี่ยมันเก๊แน่เพราะอะไรครับเพราะรัฐธรรมนูญปี 40 เนี่ยมันอยู่ในเงื่อนไขของขันหมากขั้นต่ำของเจ้าสาวเขาอยู่แล้วก็คือต้องลงประชามติโน่นนี่นั่น
ครับ
แล้วในความเป็นจริงเนี่ยนะครับพอลงประชามติมันจะนำไปสู่การตั้งสสร
ครับ
สสรเขาจะเอา 40 บวก 50 บวก 0 อันนั้นมันเป็นเรื่องของสสร
อ๋อ
ถามว่าตอนนั้นเนี่ยต่อให้คุณเป็นรัฐบาลเนี่ยขอโทษนะคุณจะทำอะไรได้ เห็นไหมฮะนี่เก๊หนึ่งแล้วนะ
อืม ครับครับ
สองยิ่งเรื่องหัวสวกับเรื่องเขากระโดงเนี่ยอันนี้ยิ่งตลกยิ่งเก๊สอง
เขากระโดง คือเพื่อไทยเนี่ยเติมเข้ามา
ผมจะบอกว่าเติมก็เก๊เพราะอะไรหนึ่งถามว่าถอนโฉนดเขากระโดงเนี่ยพี่
ครับ
วันนี้เนี่ยขอโทษนะมึงถอนไม่ได้ตรงไหน
อืม
ก็ในเมื่ออธิบดีกรมที่ดินก็คุณเลือกมาเอง
ครับ
แล้วไอ้กรรมการสอบสวนที่รัฐมนตรีมท.3ท่านบอกว่าเอ้ยถอนแน่
อืม
ถามว่าขอโทษครับพี่วันนี้จะถอนกี่โมงเพราะอธิบดีกรมที่ดินเซ็นถอนก็จบแล้วถามว่าไปเกี่ยวอะไรกับการจัดตั้งรัฐบาล
ครับ
หัวสวก็เหมือนกันอธิบดี
อืม
DSI วันนี้ออกหมายจับออกหมายเรียกได้เลยทุกคน
ครับ
ถามว่าจะไปเกี่ยวอะไรกับการจัดตั้งรัฐบาล
คืออาจารย์กำลังจะบอกว่า
มันเก๊
ถ้าจะทำเนี่ยก็ทำได้เลย
และวันนี้คุณเห็นไหมพี่เทพไทยก็เห็นก่อนเราเข้ารายการ
ครับ
นะครับสิ่งที่ผมพูดตั้งแต่เมื่อวานคือเมื่อวานเนี่ยนะครับมัน
อืม
สำหรับขันหมากที่ยกไปของฝ่ายแดงอ่ะมันไม่ใช่ละครจริงมันเป็นละครลิง
โอ้โห
เพราะวันนี้เนี่ยฝั่งแดงเนี่ยพูดอยู่คำเดียวเลยยุบสภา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 
พร้อมแล้วตอนนี้
รีบๆยุบเลยครับอย่าช้าตอนที่เราออกรายการอยู่รีบๆยุบเลย